สีแดงขึ้นมา ฮึบ เฮ้ย สีฟ้ากลับมาก่อน อู้ โอ้ยปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ มา เฮ้ย มันก็ไม่ยากปะ คำถามคือ flag อยู่ไหน โห ปลุกความเป็นสไปเดอร์แมนในตัวคุณ ปึ๊บ โอ้ ปึ๊บ ปวดกระบาลเลยครับ พา6เหรอ ปึ๊บ จึ๊บ ชิบหาย no มันไม่ได้อ่ะ ต้องย้อย ฮึบ ชิบหายแล้วครับ เฮ้ย มันได้อยู่ต้องย้อย ต้องย้อย ต้องย้อย ย้อยให้ถูกจังหวะ โอ้ย อึ๊บ โอเค โอเค
Okay.
เออ เกมแม่งฟอกกอฟเกิน เกมดีๆ เกมสนุก สุดๆไปเลย เกมเพนจริง อันนี้อะไรอ่ะ พาหนึ่งเหรอ โอ้แย่แล้ว ดีได้เลย คุณลีนสวัสดีครับ โอ้ย ก็ไม่ยากปะ ห้ามให้สีฟ้าโดน ง่ายง่ายง่ายกี่โมงอ่ะ ก็ไม่ยากปะ โอ้ ทุกคนมันไม่ง่าย This is not easy เอ้ย ไปแล้วเว้ย เอ้ย เกมนี้โคซี่กี่โมง อ่ะ
A few moments later.
เหนื่อยเกิน ห้ามให้สีฟ้าโดน อ่ะได้สิ อันดับแรกต้องเอาสีฟ้าลงมาก่อนครับ แล้วค่อยเล่นสีแดง เพราะถ้าเราเป็นคนสร้างเกม เราใช้วิธีนี้แน่นอน ปึ๊บ โอเค ไป
Hello.
ฟ้ามึงเสือกเลยฟ้ากลับมาก่อนโอ๊ยหยุดชนกันก่อนได้ปะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วฮึบ สีแดงขึ้นมา ฮึบ เฮ้ยสีฟ้ากลับมาก่อน อู้ โอ้ยปึ๊บ ปึ๊บ ไป เหนื่อยเกินมงต่อ วันนี้หมด energy เร็วแน่นอนทุกคน ไปเลยจะโซฟา อือหือ มาเรามาส่งไอเด็กเวรคนนี้ข้ามไปดูทีวีกัน โอ้ย อุ้ย โอ้หักซ้ายนิดนึงปึ๊บ โอ้โห สุดแม่นสุด e-sport เฮ้ยเหนื่อย R5 อ่ะจัดไป ค่อยๆไหลไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไป ไม่ต้องถึง5หรอกโอเค Beat the sheep อีก อย่า ไอ้ ก็คือกูเข็นแกะไปเลย รอก่อน ไอ้แกะไอ้แกะ ออกไป ไอ้แกะไอ้ ไปไป ได้อยู่ส่งได้โอเค ไปสิไป ไอ้แกะ อย่า เลงดีๆมีสติฮึบ ตรง เออ ภารกิจชิงมงนี่มันนรกจริงๆอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเคลียร์ต้นไม้ให้หมดเหรอ โอเคจัดไป อืม มีระบบเบรกด้วยนิดนึง
Okay.
อ๋อแต่เกมดีเกมดีเราไปหาเล่นกันดูครับ อันนี้อะไร Become a King อ๋อก็คือ ฆ่าไอ้พวกแกะบ้าพวกนี้ให้หมด ยังไม่ได้ทำอะไรเลย พาสองอ่ะได้สิ ฮึบ โอเค อะไรอะ Survive for โอเคได้สิ <laughs> โอ้เอางี้เลยนะ นี่เป็นเกมก๊อปเหรอวะ อ่ะอ่ะ ก๊อปก็ก๊อปอ่ะ
Huh?
Point and click ไม่ได้คลิกอะไรเลยเนี่ย หมุนอย่างเดียว พาสามอ่ะจัดไป เออ เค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 ครับเคครับ ฮึบ โอเค ชิบหายแล้วมันมีกล่องบัง ไม่ ไอ้กล่องเวน ฮึบ โอเค ได้อยู่ได้อยู่
Wow.
อ่า เหนื่อยวะ Moving day เอาวะ งานส่งของวะทุกคน ไป ย้ายบ้านย้ายของ โอเค อะไรอีกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือย้ายบ้านแบบ ย้ายบ้านจริงๆ โอเค ย้ายบ้านที่แปลว่า ไปทางบ้าน โอเคเลย อีกสักแถวแล้วกัน โอเค มา
Hello.
ฮึบ โอ้ no Angry Bird Space โอเค ฮึบ
Huh?
เดี๋ยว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  ฮึบ ไป ดีละ
2,000 years later.
กูทำอะไรวะ โอเค Oh my god it's so big ลามาดิก ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย มันไม่โดดได้ยัง ไงฮึ โอเค พาสามซะด้วย อ่า Hit the flag โอเค ไปเลย บินไปเลย โอเค นายทำได้ ไม่ ไม่ แตก ไม่ ไอเชี่ยต้องห้ามชนไอ้นี่เลยเนี่ย ได้ปะวะ ไปเลย
Hello.
ไม่นะ ธง ไม่เชี่ยชนเลยไม่ได้เลยเหรอเอาไอ้นี่ไปก่อน แต่อีมานี่ห้ามชน เชี่ยเลยปะเนี่ยเลยปะเนี่ย โอ้โห landing เยี่ยม R1 โอ้ วันนี้ไม่ง่ายนะเนี่ย โอเค เออ เออ มึงแนะนำเกมอะไรมาให้กูเนี่ย มึงแนะนำเกมอะไรมาให้กูวะ เหนื่อยชิบหายเลย